สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Deep Dive นะครับ วันนี้เรามาเจาะลึกภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐ วันที่ 28 สิงหาคมกันครับตลาดปิดบวกดูดีทีเดียวนะครับ S&P 500 เนี่ยเพิ่มขึ้น 1.2% NASDAQ บวกไป 1.5%ส่วนดาวก็ขยับขึ้นมา 0.8%
ค่ะ ตัวเลขดูเขียวสดใสเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่คือภายใต้ตัวเลขเขียวๆเนี่ย มันมีความผันผวนที่แบบน่าสนใจซ่อนอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะช่วงท้ายตลาดในกลุ่มเทคโนโลยี
อือหือ
วันนี้เราก็เลยจะมาแกะข้อมูลจากบทวิเคราะห์กันครับ ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยอะไรขับเคลื่อนตลาด แล้วก็มีสัญญาณอะไรที่เราต้องจับตาดูกันเป็นพิเศษ
ค่ะ
ถ้าดูปัจจัยบวกหลักๆนะครับ ก็มีอยู่ 2 เรื่องใหญ่ ๆ เลย อย่างแรกก็คือผลประกอบการบริษัทเทคโนโลยี โดยเฉพาะกลุ่มชิปที่ยังออกมาแข็งแกร่ง
ค่ะ อันนี้ยังเป็นพระเอกอยู่
ใช่ครับ แล้วก็อย่างที่ 2 ตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ของสหรัฐ อันนี้ออกมาดีกว่าคาดเหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ โตตั้ง 3.5%
เทียบกับที่ตลาดคาดไว้แค่ 3.2%เองนะครับ อันนี้ก็ช่วยคลายความกังวลเรื่องเศรษฐกิจถดถอยไปได้เยอะเหมือนกัน
หยุ่นหรือ resilient ของเศรษฐกิจสหรัฐนะคะที่ยังไปต่อได้ดี
ครับผม
แม้ว่าจะมีแรงกดดันหลาย ๆ อย่างอยู่ คือสิ่งนี้มันก็ช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนได้มากพอสมควร
อืม
แต่ก็น่าสังเกตว่าความกังวลอื่น ๆ มันก็ยังไม่ได้หายไปไหนสัทีเดียวนะคะ
นั่นสิครับ เพราะว่าพอเราไปเจาะดูที่หุ้นรายตัวเนี่ย ภาพมันดูซับซ้อนขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ
จุดที่แบบน่าขบคิดที่สุด ผมว่าน่าจะเป็น NVIDIA นะครับ NVDA
ตอนนี้มีสตอรี่เลยค่ะวันนี้
ใช่ครับ คือระหว่างวันเนี่ยราคาพุ่งไปแรงมาก เกิน 10%ด้วยซ้ำนะครับ เพราะผลประกอบการออกมาดีเยี่ยมเลย
ค่ะ ดีมาก
แต่สุดท้ายเนี่ยกลับปิดบวกได้แค่ประมาณ 2%เอง
ๆ เอ้าเหรอคะ
ครับ เพราะว่ามีแรงเทขายทำกำไรมหาศาลเลยออกมาช่วงท้ายตลาด
โห แรงขายทำกำไรหนักมาก
ขณะเดียวกันนะครับ Tesla หรือ TSLA เนี่ยบวกได้ค่อนข้างดี 3.5%อันนี้มีข่าวดีเรื่องความคืบหน้า การเจรจาสร้างโรงงานที่อินเดีย
อืม อันนี้น่าสนใจนะคะ นักลงทุนมองเป็นโอกาสขยายตลาดใหม่
ใช่ครับ อาจจะช่วยลดการพึ่งพาตลาดจีนได้ด้วย ส่วนอีกด้านหนึ่งเลย Salesforce หรือ CRM
ค่ะ ตัวนี้สวนทางเลย
ร่วงไป 5%ครับ หลังจากที่ Morgan Stanley เขาปรับลดคำแนะนำลงเหลือ equal weight
อืม ก็คือมองว่าน่าจะให้ผลตอบแทนพอๆกับตลาดโดยรวม
ครับ หลักๆ ก็เพราะความกังวลเรื่องการแข่งขันในตลาดซอฟต์แวร์องค์กรที่มันดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ดูเหมือนจะกดดันหุ้นกลุ่มนี้หลายตัวเลยไม่ใช่แค่ CRM
ค่ะ คือภาพของ NVIDIA วันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่แบบชัดเจนมากเลยนะคะ ของความตึงเครียดในตลาดตอนนี้
ครับ
คือด้านหนึ่งเนี่ยปัจจัยพื้นฐานทั้งเรื่อง AI ทั้งผลประกอบการมันยังดูแข็งแกร่งมาก
อืมอืม
แต่อีกด้านหนึ่งราคาหุ้นที่มันปรับขึ้นมาสูงมากๆแล้วเนี่ย มันก็ทำให้ตลาดอ่อนไหวกับการทำกำไรเร็วๆ แรงๆ แบบนี้
ครับผม
อันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่านักลงทุนเริ่มไม่แน่ใจแล้วหรือเปล่าว่า ราคานี้มันสะท้อนมูลค่าที่แท้จริงไปแค่ไหน แม้ว่าข่าวจะออกมาดีก็ตาม
น่าคิดครับ
พอเราลองเทียบกับเทสลาที่ตลาดยังมองไปข้างหน้าเรื่องการเติบโต หรือ Salesforce ที่เจอแรงกดดันเรื่องการแข่งขันในปัจจุบันเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าข่าวสารปัจจัยพื้นฐานมันถูกตีความแล้วก็ส่งผลต่อราคาหุ้นต่างกันไปจริงๆ
ครับ
ขึ้นอยู่กับมุมมองแล้วก็ความกังวลของตลาดณเวลานั้นๆ เลยนะคะ
ประเด็นเรื่องราคาเทียบกับพื้นฐานที่เราเห็นใน NVDA นี่แหละครับ มันยิ่งทำให้ข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญที่จะประกาศพรุ่งนี้คือ 29 สิงหาคมเนี่ย น่าจับตามองเป็นพิเศษเลย มีอะไรบ้างนะครับที่เราต้องดู
หลักๆ พรุ่งนี้มี 2 เรื่องใหญ่ ๆ เลยค่ะ เรื่องแรกคือรายงานดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI
ตัวชี้วัดเงินเฟ้อสำคัญเลยนะครับ
ใช่ค่ะสำคัญมาก ๆ เลยตัวเลขนี้จะมีผลอย่างยิ่งต่อการตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ยของเฟดว่าจะต้องคงนโยบายการเงินที่เข้มงวดต่อไปอีกไหม
ครับ
ส่วนเรื่องที่ 2 ก็คือถ้อยแถลงของประธานเฟดสาขาดัลลาส คุณแพทริกฮาร์เกอร์ค่ะ
อันนี้นักลงทุนก็จะรอฟังมุมมองท่าทีใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ จะพยายามจับสัญญาณเกี่ยวกับทิศทางนโยบายการเงิน แล้วก็มุมมองต่อเศรษฐกิจจากท่าทีของเขาค่ะ
เข้าใจแล้วครับ งั้นสรุปภาพรวมวันนี้ก็คือตลาดโดยรวมเนี่ยได้แรงหนุนจากปัจจัยพื้นฐานที่ยังดูดีอยู่นะครับ ทั้งผลประกอบการทั้งภาพรวมเศรษฐกิจ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีสัญญาณเตือนเหมือนกัน จากแรงขายทำกำไรหนักๆ ในหุ้นที่ร้อนแรง ปรับตัวขึ้นมาเยอะอย่าง NVIDIA
อือหือ
ซึ่งมันก็สะท้อนว่านักลงทุนกำลังชั่งน้ำหนักกันอย่างหนักเลย ระหว่างโอกาสเติบโต กับความกังวลเรื่องระดับราคาที่สูงไปแล้วหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะ ว่าเมื่อพิจารณาข้อมูลเศรษฐกิจที่ดูแข็งแกร่ง แต่ในขณะเดียวกันก็มีความกังวลเรื่องมูลค่าหุ้นที่สะท้อนจากแรงขายทำกำไร อย่างในเคส NVIDIA วันนี้เนี่ย
ครับ
อะไรจะเป็นสัญญาณสำคัญที่เราต้องจับตาดูในสัปดาห์ข้างหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ หลังจากตัวเลข CPI ออกมาแล้วเนี่ย เพื่อประเมินว่าสุดท้ายแล้วปัจจัยพื้นฐาน หรือความกลัวเรื่องราคาที่แพง จะเข้ามามีอิทธิพลต่อทิศทางตลาดมากกว่ากัน
เป็นคำถามที่น่าติดตามมากครับ
ค่ะ นี่คงเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ